ญาติโยมก็ ในเวทีของ การสู้รบ ก็มีหลายเวที ถ้าสู้ด้วยกติกาก็คือมีกรรมการ แล้วก็มีแพ้ชนะมีรางวัล แต่ถ้าเวทีชีวิตจริง ไม่มีใครตัดสินให้เราว่า ชนะ อยู่จุดไหนแพ้อยู่จุดไหนมันสามารถที่จะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเวทีชีวิตนะ ไม่มีอะไรตายตัว เพียงแต่ว่าใครที่ไม่ย่อท้อและใครที่ไม่ยอมแพ้ คนนั้นมีโอกาสชนะไม่ว่าคนนั้นจะล้มมากี่ครั้ง หรือ สูญเสียอะไรไปบ้าง ไม่แน่ว่าการสูญเสียครั้งนี้เขาอาจจะได้สิ่งที่มากกว่าก็ได้ หรือเราเขาได้สิ่งนี้มาวันนี้เขาอาจจะต้องสูญเสีย สิ่งนั้นมากกว่าที่เขาได้มาก็ได้ จึงว่าเวทีชีวิต บางครั้งไม่ใช่กติกา ที่เราจะให้คะแนน แต่ เวทีชีวิตแท้จริง ไม่มีผู้ตัดสิน เราต่างหากจะเป็นผู้รู้ว่าเราแพ้หรือชนะ ก็ขอเจริญพรนะญาติโยม